สวัสดีค่ะทุกคน ช่องนี้เป็นช่องของ Tomyom โกลเด้นนะคะ โกลเด้นฟินแลนด์นะคะ วันนี้แม่จะมาตอบคำถามหลายๆคนนะคะ หลายๆคนมักจะถามว่า ฟินแลนด์กับประเทศไทย ห่างกันเท่าไหร่คะนะคะ แล้วก็จะถามว่ากี่โมงแล้วคะ หนาวไหมคะ คือแม่ก็จะบอกมาตอบคำถามหลายๆคนนะคะ เวลาชาวประเทศฟินแลนด์ เวลาเป็น เขาอะสำคัญที่เวลานัดหมายใคร ก็ให้เป็นเวลาทำงานก็ให้ตรงต่อเวลานะคะ ประเทศฟินแลนด์เนี่ยสำคัญเวลาสำคัญมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาจะมีคำของโบราณจะบอกว่า เวลาไม่เคยย้อนกลับนะคะ ฟินแลนด์อาจจะเป็นประเทศแรกหรือประเทศเดียว ที่เวลาย้อนกลับแล้วก็เดินหน้านะคะ จะบอกว่าถ้าหน้าร้อนนะคะ ถ้าหน้าร้อน เวลาสมมุติว่าตอนนี้เราอยู่หน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวอ่ะ ตอนนี้เราหน้าร้อนดีกว่า ตอนนี้หน้าร้อนนะคะ พอเข้าหน้าหนาว เราจะหมุนเวลาเกินไป1ชั่วโมงนะคะ เราจะหมุนเวลาไป1ชั่วโมง เข้าหน้าหนาวหมายถึงว่า เดือนพฤศจิกาหรือกันยา ตุลา พฤศจิกา ประมาณพฤศจิกานะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะหมุนเวลาไป1ชั่วโมงนะคะ เดินหน้า แล้วเราก็จะห่างจากประเทศไทย5ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ พอหน้าร้อนนะคะ พอเข้าหน้าร้อน Tomyom ไปไหนละ พอเข้าหน้าร้อนนะคะ เวลาเราก็จะหมุนกลับลงมานะคะ เวลาจะหมุนย้อนลงมาเข้าหน้าร้อนเนี่ยประมาณเดือน อันนี้มันเมษา ประมาณเมษานะคะ ประมาณเมษาเวลาก็จะย้อนกลับ ย้อนลงมาเป็น4ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าฟินแลนด์เขาถึงเวลาเขาก็จะมีการบอกกล่าวกันว่า เวลาเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าวันที่เท่านี้เท่านี้ ให้เปลี่ยนเวลาให้เปลี่ยนนาฬิกานะคะ แต่จริงๆเนี่ย โทรศัพท์ของเรามันจะเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัตินะคะ โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ยจะเปลี่ยนเองในอัตโนมัติ เราไม่ต้องเปลี่ยน เราไม่ต้องไปหมุนมันเลยนะคะ แต่โทรศัพท์ที่บ้าน เอ้ย หมายถึงนาฬิกาที่ติดตั้งที่บ้านนะคะ นั่นแหละต้องหมุนกลับเองนะคะ เราต้องไปหมุนเขา แต่โทรศัพท์เราไม่ต้องค่ะ เขาเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเนี่ยค่ะ คือประเทศฟินแลนด์เวลามันจะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ประเทศอื่นคงไม่มี วันนี้ก็มาฝากความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ถามมานะคะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะที่ตามช่อง Tomyom นะ Tomyom โกลเด้นฟินแลนด์ แม่ Tomyom ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ